จากท้องทุ่งสู่สนามแข่ง การแข่งขันรถไถทางเลนชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 3 ที่สุดของความมัน ที่สุดของความตื่นเต้นเร้าใจ กับการแข่งขันอย่างดุเดือดของรถไถกว่า 30 คัน หัวใจของการแข่งขันอยู่ที่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ที่แรงกว่า แข็งแกร่งกว่า ทนทานกว่า จึงจะสามารถทะยานสู่บัลลังก์แชมป์ แชมป์รุ่นโอเพ่นได้แก่ ทีมบึงปลาทู แชมป์รุ่น Standard ได้แก่ ทีมบึงสามัคคี